ตบไหม
เอา ดูเม็ดดูเม็ดดูเม็ดสิ
โอ้ยเหี้ยมันกินลิตโต้ไอ้เหี้ยแดงว่ะ
ดูดิ ดูดิ
แล้วแดงเนาะ
ดูตกดิ บ้าเลย เบ็ดมันพวงเล็กไปป่ะพี่
ไม่แน่ใจว่ะ ไม่ตกกูเลยวะเนี่ย เดี๋ยวพี่เอาไว้สังหารทีเดียว
เดี๋ยวพี่ใช้เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาดิโต้เนี่ยตัวยาวๆนี่แหละเดี๋ยวจับไอ้ตัวนี้อีกอะ
เดี๋ยวขอตีอีกทีหนึ่งหนึ่งเถอะ
ไป
ขี้เกียจเปลี่ยน กะไอ้เหี้ยแดงได้แล้วกูจะถ่ายคลิปไปแล้วนี่ ไอ้เหี้ยตบ ตบ
โอ้ย
เออ ต้องงั้น โอ้โหปลาควาย อีแดงเอาให้ได้นะมึง เล่นเล่นไปเรื่อยๆโอ้โหเหี้ย
นี่นอนว่ะ
บิ๊กเบส10ไหม10ไหม10ไหมแดงเล่นไป เล่นไปแดง เบาเบายังไม่ต้องรีบให้หมดก่อนเลยแดง
โอ้ยพี่อีพันวะ ไอ้นี่พันเดี๋ยวขาด
เดี๋ยว
ปักใต้ปักใต้เลยขอไม่
เดี๋ยวมันจะหมดแล้วแดงมันจะหมดแล้ว
นั่นไงล่ะ
ห่วยอะ
บอกแล้วพี่อีมันนั่น เนี่ยพี่อีมันคล้องอย่างเงี้ย
อยู่ไหม แม่งไอ้สัส
โอ้โหตบขาด้วย
โอ้ยเหี้ยไม่เหลือ ไอ้ดีใหญ่ขันหลักนะ ไอ้แดงไอ้แดง
ไอ้ดูอะ
เดี๋ยวปล่อยก่อนอ้อมก่อนแดงอ้อมเลย อ้อมเลย เล่นเล่นไหมเล่นไหม งานสวยงาม เสร็จกู ไอ้สัตว์เท่านัก เล่นเล่นว่าเล่นกันให้หมดเลยอยู่ เดี๋ยวยังปล่อยก่อน โอ้โหปลาควายอ่ะ โอ้ยไม่เหลือแล้วขี้หายอย่างเงี้ย
ตอนตาย
พอแล้วมั้งกล้องอ่ะ ที่สุดอ่ะ10ว่ะ โปเป็นไง
หลอดแห้วครับ หลอดแห้วครับ
ดูเยอะ โอ้โห เฮียอะไรครับนี่มึงจ่ายตังค์กูเลยนะไอ้แดงไอ้สัตว์ ไป เลี้ยงลูกไปมึง ไปไปไป ไปแล้วครับ โอเค จบ โอ้ยงับอากาศแล้วมั้ง
โอกาสดังบวบ
ได้แล้วแดง พี่ว่าน่าจะได้แล้ว